ลองฝั่งนี้ดูครับ รกมากเลย โอ้ตีไม่ตรง นั่นมีตัวนะครับเนี่ย กัดไม่โดน อืม นั่นไงนั่นไง อืม ก็มันรกนะครับ นะ อาจจะย้อนแสงไปนิดนึง สภาพหมายเนี่ยมันเป็นคลองนะครับเขาฉีดผัก ดูครับรกมากก็อาศัยข้อคอเอา ฝั่งนี้ดีกว่าครับมันอาจจะย้อนแสง อ่า ฝั่งนี้เลย ใสสวยเลย เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ หญ้าเต็มเลย ตัวแกะหญ้าก่อน คู่นะครับ อือหือ เดี๋ยว ถ้าแกะคงอีกนานครับ <laughs> นะครับ กัดเป็นเจ้า เต่าHubนะครับบายนาต้อมครับสีเหลือง กับปลาช่อนไซส์ อ้วนๆนะครับ ไซส์สวยอยู่ครับตัวเนี้ย ผัก หญ้าสวะเต็มนะครับถ้าแกะคงอีกนาน ก็หมายโลกๆก็ใช้งานได้นะครับผมก็อาศัยว่าเขย่าเขย่าเอา ลากหมุนสองรอบเขย่าหมุนรอบหนึ่งเขย่าช่วยนะครับ มันลากไม่ได้ครับมันรกมาก ก็ให้เหยื่อมันตุ๊บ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  ก็คือรอบแรกอะไม้แรกเลยอะกัดผิด ผิดแล้วก็ย้ำอีกพักหนึ่ง ก็เอาจนได้ครับ เจ้าเต่าHub byน้าต้อมครับ อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับเป็นเหยื่อตัวเล็ก พอดีกับปลาช่อนเลยครับ โอเคครับไปหาตัวต่อไปลุยกันต่อ เต่าHub byน้าต้อมครับสื่อโลด